เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับฟอร์มของผมกลับมาแล้วนะครับบอกแล้วนะครับบอลลีกนะครับไว้ใจผมนะครับหลังจากที่โอ้โหบอลยูโรนี่ทำเส้นมาแล้วสองวันติดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็กลับมาแล้วครับสำหรับบอลลีกนะครับเป็นทางด้านนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านรีสตอมนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเคฟุมออสโลไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ศูนย์จุดห้า ครับเป๊ะเลยครับพอดีคำนะหวานเจี๊ยบเลยนะยังไม่พอครับชุดโครงการสามในกลุ่มเมื่อวานนี้ก็แตกกันไปครับตัวแรกครับเป็นทางด้านรีสตอมครับตัวที่สองครับให้อยู่สูงทางด้าน ไอ เอฟ เวตรีนะครับในบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านเฟรมเรจวิกไปที่หนึ่งประตูต่อสามครับสูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าได้เฮกันไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับให้อยู่ทางด้าน เค อาร์ เรยวิกครับสูงที่ สามจุดห้า ครับจบไปที่สองประตูต่อสองครับสี่เมล็ดครับ มาเต็มทุกสนามเลยครับเต็มทุกคู่นะครับตัวหน้าช่องก็วินไปนะครับรวมถึงด้านชุดโครงการสามที่อยู่ในชมรมในกลุ่มในครอบครัวของเราคือ แตกกันไปนะครับสามตัวนะครับสวยจัดเลยครับเมื่อวานนี้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับใครที่อยากจะได้แนวทางแบบนี้นะครับอยากจะเข้าชมรมนะครับมารับแนวทางครับฟุตบอลใสๆครับในกลุ่มในครอบครัวเราก็อย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางนั้นแอปเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งรายการครับที่พรีวิวมานะครับหยิบยกมาเพื่อนได้ติดตามนะครับวันนี้ผมโฟกัสไปทางด้านศึกโคปาอเมริกาเลยครับเป็นบอลเช้าครับห้านาฬิกาครับเป็นทางด้านทีมชาติโคลัมเบียนะครับพบทางด้านทีมชาติคอสตาริกานะครับโดยฟอร์มทางด้านของทางด้านทีมชาติโคลัมเบียครับในเกมที่แล้วครับพวกเขานี่เอาชนะทางด้านปารากวัยไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนความพร้อมวันนี้นะครับของทางด้านโคลัมเบียก็จะมีทางด้านหลุยดีอาร์ตครับจับคู่กับทางด้านจอห์นดูรันครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองครับแผงกลางก็จะมีทางด้านฮาเมสโรลิเกสนะครับเป็นตัวนะครับผนึกเกมแดนกลางนะครับหรือว่าเป็นตัวเชื่อมเกมนั่นเองในส่วนของทางด้านคอสตาริกานะครับในเกมที่แล้วต้องบอกว่าเหนียวจัดเลยนะครับเจอทางด้านแซมบ้าบาซิลนะครับกดไม่ลงจริงๆนะครับก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้นะครับคอสตาริกาน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมครับที่เจอบาซิลนะครับประกอบกับทางด้านอาเวโลซาโมล่านะครับจับคู่กับทางด้านมานเฟรสอูกันเด้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเบดอนอากิเลล่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองนะครับวันนี้ครับเลทนะครับบังคับให้ทางด้านนะครับโคลัมเบียนะครับต้องชนะถึงสองตุงนะครับชนะหนึ่งตุงเจ็บแขนข้างหนึ่งนะครับก็ถือว่าเลทวันนี้เปิดมาสวยเลยครับที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับวันนี้คอสตาริกาจะเหนียวอยู่หรือเปล่านะครับในทัศนะส่วนตัวนะครับต้องบอกว่านะครับโคลัมเบียชุดนี้นะครับ ฟอร์มนี่พลิกเหลือเกินครับเกมอุ่นเครื่องนะครับเกมเป็นทางการนะครับโคปาอเมริการวมถึงเกมอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้ดีนะครับห้าเกมที่ผ่านมาต้องบอกว่าชนะรวดถึงห้าเกมนะครับส่วนทางด้านคอสตาริกานะครับสี่เกมหลังต้องบอกว่าเป็นเกมที่เหนียวจริงๆครับเจอทีมอย่างทางด้านอุรุกวัยหรือว่าทางด้านบราซิลก็กินพวกเขาไม่ลงจริงๆครับสำหรับคอสตาริกาชุดนี้นะแต่วันนี้ครับมาเจอทางด้านโคลัมเบียครับต้องบอกว่านะครับช่วงนี้โคลัมเบียนะครับฟอร์มพลิกเหลือเกินครับไม่เหมือนบราซิลนะโคลัมเบียนะเชื่อว่าเกมวันนี้นะครับสองตุงของโคลัมเบียครับจัดได้แน่นอนครับโคลัมเบียน่าจะชนะนะครับด้วยสกอร์ห่างถึงสองตุงได้นะครับจัดไปที่ทางด้านทีมชาติโคลัมเบียครับในศึกโคปาอเมริกาครับในเวลาตีห้าบ้านเราครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะได้แนวทางนะครับเมื่อวานนี้โครงการสามแตกไปแล้วนะแล้วก็รวมถึงด้านตัววีตัวหน้าช่องนะครับไปติดตามผมได้ที่ทางด้านทางเข้าใต้โปรไฟล์นะครับหรือจะมาที่ทางด้านครับแอปเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมีแอสไซน์หน้านะครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับปังๆทุกคนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ